สวัสดีครับ channel tiewpaiyai วันนี้เราพามานอนที่บุรีรัมย์ครับ Cresco ครับบุรีรัมย์107ครับ เป็นโรงแรมที่ใหม่นะครับ ปรากฏว่าไม่มีลิฟต์นะครับ พื้นเป็นลามิเนตนะครับ พื้นเป็นลามิเนตมีตู้เซฟ เฮ้ยทำไมกล้องไม่โฟกัสเลยวะ แสงน้อยเนี่ย ไม่ค่อยทำงานเลยนะครับ โอ้ ดูห้องน้ำก่อน โอ้ห้องน้ำ มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห ครบ มี ที่อาบน้ำ ห้องน้ำเป็น rain shower ครับ เท่ชอบ ห้องส้วม ห้องสองเตียงครับ มีปลั๊กหัวนอนด้วย โอ้โห ทีวี โอเค มีอะไรกินได้บ้าง มีดูเหล็กด้วย ดีเว้ย คืนนี้ใช้ให้หมด ตู้เย็น มีโซฟาไว้ให้อีกอันหนึ่งนะครับเนี่ย ก็หัวนอนมี ปลั๊ก โอเค แอร์ หมดแล้ว ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว